พริกขี้หนู พริกขี้หนูนี่สิบเม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมกลีบใหญ่ หกเม็ดนะ แล้วก็รากผักชีสามต้นและใบละก้านนะคะ มะนาวสี่ลูกนะ เราใช้แต่ไข่แดงนะคะสองฟองนะ น้ำมะนาวสี่ลูกนะ น้ำตาลหล่อฮังก๋วยใส่สองสองช้อนโต๊ะนะ น้ำปลาคีโตหนึ่งช้อนโต๊ะนะ เกลือชมพูครึ่งช้อนชาเราจะไปปั่นประมาณสองนาทีนะ เดี๋ยวจะนำไปเคี่ยว ค่อยๆหยอดน้ำมันนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วย เดี๋ยวชิมก่อนว่าน้ำสลัดมันเข้มข้นแค่ไหน อืม ครั้งนี้เข้มข้นมาก นะคะ เราก็ใส่พริกเขียวลงไปนะคะ ปั่นประมาณสองนาทีให้พริกละเอียดนะคะ หลังจากปั่นสองนาทีนะคะ ใส่พริกเขียวไปก็จะได้ประมาณสิบคู่สิบ ถ้วยนะคะ เป็นน้ำสลัดซีฟู้ดนะ วันนี้ เราก็จะไปกินอกไก่นึ่งนะคะ จะมีน้ำสลัดจะมีสีสันน่ารับประทานแบบนี้นะคะ